อืมร้านนี้แหละน่าจะอร่อย <laughs> น่าอร่อยจังเลยนะครับ
ไม่สนใจ
เออ น่าอร่อยจังเลยนะครับ อ่ะ
แซ่บไปเหลียวเลย
พ่อค้าครับ เออผมขอสั่งเส้นเล็กน้ำใสใส่ลูกชิ้นสองลูก
อ่ะอ่ะผมก็สั่งก็สั่งลูกชิ้นสองลูกเลยนะครับ อยากกินอ่ะอยากกินของแซ่บอ่ะไม่รู้อร่อยหรือเปล่าสั่งไปงั้นแหละอ่ะจัดมาหนึ่งชามครับนะ อยากลองกินมั่งอ่ะ อ่ะเอาได้ปะ เฮ้ยนะเอาไว้ผมหนึ่งจานผมอยากกินเจ้าแซ่บแล้วใส่สองลูก
ได้เลยครับคุณลูกค้าอ๋อผมขอปั้นเส้นก่อนนะครับอ๋อตอนนี้เส้นหมดนะฮะโอ้
เฮ้ยมาจากไหนเราอ่ะอ่ะโอ้ย
มาแล้วครับคุณลูกค้าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใส่ลูกชิ้นสองลูกนะฮะมาแล้วครับเชิญครับ
โอ้มาเลยล่ะครับโอ้ น่ากินมากเลยขอบคุณมากครับอ่ะ อ่า
เออ
ไอ้
อะไรของคุณครับเนี่ย
ไอ้นี่วอนซะแล้ววอนแล้ว
อะไรของคุณครับ นี่มันของผมครับ
ฉันสั่งก่อนมันก็ต้องเป็นของฉันสิ
ผมสั่งก่อน
เฮ้ยอยากแก้ตัวฮะฮะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยของฉัน
ของฉัน
ไอ้ของฉันเว้ย
ของฉันต่างหากไอ้
ไอ้ไม่ไอ้ เอาไปแก ของฉัน
เอ้ของฉัน
ของฉันโอ้ย
ของฉันของฉันไม่ใช่ของนายของฉัน
ของฉัน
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 ของฉันของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ของฉันของฉัน
ไม่ทันแล้ว
ไอ้ไอ้เจ้าบ้าไอ้อืมวอนเสร็จแล้วกูวัดเดี๋ยวจอดเอาไปหนึ่งป้า ป้าอุ้ยเออเอออุ้ยเจ็บชะพัดเลย ฟอนมาก่อนนะเฮ้ย อ่ะเป็นไง เฮ้ยนี่มันของฉันอ่ะเข้าใจป่ะเอาเว้ยเป็นไง
โนสุเกะนายไปตีเขาทำไมนะน่ะ อะไอ้เจ้าบ้าใช่ไหมเนสุโกะจัง
เฮ้ยไอ้นี่มันบ้าผู้หญิงเว้ย ไม่สนหรอกอ่ะ ฉันมันเด้อ ใครจะทำไม อ่ะทำไมอ่ะทันจิโร่ทำไมอ่ะ ทำไมมีปัญหาเหรอฮะทำไมทำไม ฮะ ทำไมฉันไม่ขอโทษหรอกทำไมฮะ ทำไม
จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากจะอะไรมากนะเพราะว่าฉันไม่เจ็บเลยอะแต่ว่าฉันขอสั่งสอนนายหน่อยแล้วกันนะ
เอามาดิมาดิอ้าวไม่เจ็บหรอกสองนิ้วอะ
ลาก่อน
ไอ้อะไรไอ้ อากาศบนนี้ช่างสบายจริงๆ เอ้ยรู้สึกว่าโลกมันหมุนเตี้ยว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 ว้าย
อืมอืม อ่ะ โอ้โห และนี่แหละสองลูกที่เราไว้กินตอนจบ อ่า
ไง ลูกชิ้น ของฉัน อ้าวอย่าโกหกฉันไม่ได้ทำฉันไม่ทำนะฉันไม่ทำ
ฉันไม่ได้หมายถึงพวกนายสักหน่อย
ฉันนั่งอยู่เฉยๆนะฉันนั่งพันแผลอยู่แล้ว อ้าว ไม่ได้หมายถึงพวกฉันหรอกเหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้ยโล่งอกไปหน่อยเฮ้ยแต่คราวหลังอย่าทำให้ฉันตกใจอีกเข้าใจไหมฮะ
ฉันแค่สงสัยว่าเสียงเนี่ยใครเป็นคนทำแต่ลูกชิ้นของฉันก็หกด้วย
ฮะ
เออผมว่านะครับ
ใครทำ
คือว่าเออ
อ่ะ
ใช่ไหมเอสโกจังเออผมว่านะครับมันอาจจะเป็นเสียงของแผ่นดินไหวก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะเป็นเสียงของอุกกาบาตตกโลกนะ
แต่ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่นะ
อะไรอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกฮะไอ้เจ้าบ้า
อ้าว อืม ฉันว่านะมันต้องเป็นอะไรที่ใจใหญ่มากเลยอ่ะมันถึงจะทำเสียงพวกนี้ได้อ่ะ ฉันขอไปดูหน่อยดีกว่า
ไอ้ ไอ้แน่จริงเข้ามาสิวะไอ้ไอ้เจ้าบ้า
อืมเด็กพวกนี้นี่ไม่รู้จักอะไรเลยนะครับเสียงพวกนี้นะครับเกิดจากฝนฟ้าคะนองนะครับกรมอุตุเขาก็พูดเอาไว้นะครับคุณลูกค้า
โอ้ ใหญ่ชะมัดเลย อะไรกันเนี่ย นี่เจ้าพวกนี้ มาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การละจะอะไรก็ช่างอ่ะเราจะต้องไปดูเดี๋ยวนี้แหละมา อืม อะไรเนี่ยโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอ อะไรของเจ้าพวกนี้ ฉันยังไม่ทำอะไรพวกนายเลย อ่า อืม รู้สึกว่าต่อให้เจอสักกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมอ่ะ แต่ก็ช่างเถอะนะ พวกนายเป็นคนเริ่มก่อน อะ มาอีกแล้วเหรอ อ๋อ เยอะกว่าเดิมอีก โอ้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเฮ้ยเครียดแล้วเนี่ย อ่ะ อืม เฮ้ยเครียดเครียดอืม อืม มาแล้วสินะ ไอ้ มาเลย แต่ว่ามันตัวใหญ่อ่ะ เอออีช่างมันเถอะ บรรยากาศเหมือนเดิม มาอีกแล้ว ไม่เบื่อกันเลย เอาสิเอา อ่ะไอ้ มาอีกแล้วเฮ้ยอ่ะ เป็นไง ห้ามเราก็ไปฝั่งนั้นเนี่ย โอ้ยใจเย็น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 โอ้โห โอ้เฮ้เฮ้โอ้โหอ่ะอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ นายเนี่ยจะเป็นคนดีกับเขาไม่ได้เลยหรือไงฮะ นายเองอ่ะก็เป็นคนดีได้เหมือนกันนะ ฮะ ราเมงของฉันเนี่ย หมดป้านายนะ ไง อะฮะ เออ นายพอจะมีตังค์ให้ฉันหน่อยไหม คือว่าฉันไม่มีตังค์อ่ะ นะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยที